สวัสดีครับมาเช้านี้ <coughs> หลังเราจากที่เราปล่อยย่อยๆ ยั่วๆไปหลายวันแล้วนะครับวันนี้เรามาออกอาวุธหนักกันมากขึ้นดีกว่านะครับอย่างองค์นี้เป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์ประภามณฑลนะครับ <coughs> องค์นี้ดูง่ายดีนี่นะครับมีหน้ามีตานะครับแล้วก็เป็นพระแท้ที่ ดูง่ายมากๆนะครับ นะครับวันนี้เรามาเล่นแพงขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันวันนี้นะครับกับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อย่างองค์นี้ผมตั้งไว้ หกแสนห้าหมื่น บาท นะครับมีตลับทองให้หนึ่งใบ นะครับแล้วก็ <coughs> เป็นพระที่ดูง่ายนะครับมีหน้ามีตา แล้วก็แท้ชัดเจนนะครับ นี่ดูง่ายดีนะครับ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับรับประกันแท้ทั่วไทย นะครับ นี่ สวยๆองค์หนึ่งสองสามล้านองค์นี้สภาพดีนะครับน่ารักดี นะครับใครอยากได้เอา หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจเน้นโทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สี่ หก และอย่าลืมนะครับใครที่มีพระสมเด็จอยู่ที่บ้านนะครับ ผมเฉินปากน้ำยินดีรับเช่าถึงบ้านทั่วไทย ใครเจอไว้พาผมไปเช่าผมมีเปอร์เซ็นต์ค่าแนะนำให้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สี่ หก นะครับอย่างช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับก็ ใช้จ่ายอะไรก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ แนวโน้มน่าจะซึมอย่างนี้สักปีสองปี นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับใครที่มีงานที่มั่นคงอยู่แล้วก็ จงรักษาไว้ให้ดีนะครับใครที่ไม่มีหนี้ก็อย่าไปเป็นหนี้นะครับชั่วโมงนี้ และใครที่มีเงินเหลือก็อย่าลืมมาเช่าพระกับเฉินปากน้ำนะครับกับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า องค์นี้ หกแสนห้าหมื่น บาทมีตลับหนึ่งใบนะครับ <coughs> สนใจโทรได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สี่ หก นะครับ นี่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆครับ ช่วงนี้ผมก็หาเงินเข้าบ้านทุกวันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ